ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานก่อนนอนกับเรื่อง นิทานเสือสมิง นานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มล่าสัตว์ชื่อว่าคำแสง เขาเก่งกล้า และไม่เคยเกรงกลัวสัตว์ร้ายใดๆ วันหนึ่ง เขาได้ยินข่าวเล่าลือว่า ในป่าแถบนี้มีเสือสมิงอาศัยอยู่ มันไม่ใช่แค่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือที่วิญญาณคนตายสิงอยู่ สามารถแปลงกายเป็นคนได้ คำแสงจึงเกิดความอยากรู้อยากลอง เขาจึงถือปืนพร้อมดาบ เดินเข้าป่าลึกเพื่อพิสูจน์ความจริง ระหว่างทาง เขาพบหญิงสาวหน้าตางดงาม แต่งชุดชาวบ้านหลงทาง ถืออ้อนวอนขอให้ช่วยพาออกจากป่า คำแสงรู้สึกแปลก เพราะหญิงสาวปรากฏกายขึ้นในยามค่ำมืด และตาเธอส่องแสงคล้ายแววตาเสือ เมื่อเดินไปได้สักพัก หญิงสาวหันมาส่งยิ้มแปลกๆ แล้วเสียงหัวเราะของเธอค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามดังก้อง ปรากฏร่างแท้จริงเป็นเสือสมิงตัวยักษ์ คำแสงไม่เสียขวัญ เขายกปืนยิงไปที่ดวงตาของเสือสมิง กระสุนถูกตาอย่างจัง มันร้องลั่นป่าก่อนจะพุ่งเข้าหาเขา เขายิงชักดาบออกมา ฟาดฟันต่อสู้กันอย่างดุเดือด สุดท้าย คำแสงอาศัยความกล้าและปัญญา ใช้ดาบแทงเข้ากลางอกเสือสมิง มันล้มลงและค่อยๆ กลายเป็นศพหญิงสาวที่ไร้วิญญาณ ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต่างเล่าขานว่า เสือสมิง คือเงาของวิญญาณร้ายที่ยังไม่ไปเกิด หากผู้ใดไม่ระวัง มันอาจแปลงกายเข้ามาล่อลวงในคราบมนุษย์ นิทานเรื่องนี้สอนว่า อย่าหลงเชื่อสิ่งที่เห็นเพียงภายนอก ผู้มีสติและความกล้าจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ